และนี่ก็คือตัวอย่างนะครับของการถูกหลอกนะครับคำถามเขาถามว่าเลือกข้อที่ไม่เป็นความจริงนะครับ คือกิจกรรมนี้เนี่ยมันคือกิจกรรม April Fool's Day กิจกรรมเมษาหน้าโง่นะครับ และนี่คือการหลอกนะครับ เพราะว่าผมแค่อยากจะตอบให้ดูว่าเฮ้ยเนี่ยมันจะหลอกเรานะ
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
โอเคนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ มหกรรมระเบิดโกหกของอสูรนักวางระเบิดนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้ดูก่อนว่ามันจะต้องใช้แต้มนะครับเนี่ยวิธีเข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็คือเคลียร์ quest เล่นซ้ำนะครับได้ 3 แต้ม เคลียร์โถง essence ได้ 1 แต้มอันนี้คือสูงสุดต่อวันนะครับสูงสุดต่อวันนะไม่ใช่ว่าสแปมได้ซ้ำๆเคลียร์วิธีการเติบโตนะครับได้ 1 แต้ม เคลียร์ปาร์ตี้จู่โจมเนินต้นกกได้ 2 แต้มสุสานผีเสื้อได้ 2 แต้ม ส่งกองกำลังธรรมดาได้ 1 แต้มนะครับแล้วก็คำถามนะครับพอได้แต้มมาแล้วเนี่ยก็จะมาเริ่มตอบคำถามนะครับซึ่งคำถามจะมีทั้งหมด 5 ข้อ ถ้าตอบถูกนะครับจะได้ระเบิด 3 ลูกนะครับ ในส่วนของรางวัลกิจกรรมนะครับก็เนี่ยระเบิดคูณ1นะครับ ได้บันทึกงานวิจัยก็คือแต้ม skill นั่นเองนะครับผมแล้วก็ essence ก็คือไอ essence ที่ใช้อัปเกรด monster นะครับ100นะครับแล้วก็มีตัวจู่โจมนะครับอันนี้ตัวจู่โจมนี่ดีนะเพราะว่าลงบอสซ้ำได้นะครับไอตัวรีบอสบอสจู่โจมนั่นเองนะครับแล้วก็ขดได้ที่พอใช้ได้อันนี้ขุดได้สำหรับ ชุดแฟชั่นนะครับแล้วก็ devil 4ดาวนะครับ devil 4ดาวคัมภีร์วารีคัมภีร์อัคคีคัมภีร์วายุแล้วก็คัมภีร์ legend นะครับผมโอเคสมมุติว่าทุกคนได้แต้มมาแล้วนะครับนี่ผมมีอยู่14แต้มนะครับแล้วผมก็จะเริ่มทายคำถามซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคำถามคืออะไรกูก็ไม่มีเฉลยด้วยนะครับเอามาดูกันว่าคำถามคืออะไร ไอเทมใด ที่สามารถรับได้จาก dungeon ไคลอสนะครับเนี่ยเราต้องเลือกข้อที่ไม่เป็นความจริงนะครับ essence เนี่ยมีเศษชุดเกราะของผู้พิทักษ์แห่งเวทมนต์นี่รู้สึกว่าจะมี โกก็มีนะครับสิ่งที่ไม่มีก็คือ3เนาะคัมภีร์ในตำนานนะครับคัมภีร์ legend ไม่มี นี่รับระเบิดโกหกนะครับพอตอบถูกนะครับเนี่ยรับระเบิดโกหกได้3ลูกนะครับโอเค แตะที่ระเบิดแล้วรับรางวัลได้เลยผมมี3ลูกเนาะผมเลือกลูกนี้เลย โอเคนี่ได้ในคัมภีร์ในตำนานนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะอธิบายกิจกรรมใหม่ของวันนี้ให้ฟังนะครับทำข้าวกล่องปิกนิกใบไม้ผลินะครับหลักๆแล้วคือมันจะให้เราเก็บทรัพยากรนะครับมาสร้างนะครับตะกร้าปิกนิกนะครับกับข้าวกล่องปิกนิกนะครับไอตะกร้าปิกนิกเนี่ยมันก็คือเมื่อเปิดนะครับจะได้ rune ตำนาน5ดาวแค่1ชิ้นนะครับชิ้นเดียว rune ตำนาน5ดาวแล้วก็คัมภีร์เวทมนต์5ม้วนหลักๆเราน่าจะเก็บเอาอันนี้กันมากกว่านะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ร่ายมนต์10ชิ้นไออุปกรณ์ร่ายมนต์10ชิ้นนี้ผมไม่แน่ใจชื่อภาษาไทยผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่าหลักๆนี่เราน่าจะต้องการไอคัมภีร์เวทมนต์5ม้วนนี้กันมากกว่านะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือข้าวกล่องปิกนิกครับข้าวกล่องปิกนิกนี่มันจะเป็น สนับสนุนการพัฒนาตัวละครได้แบบดีมากนะครับได้ลมหายใจ 50 essence เวทมนต์10 แล้วก็ศิลาสวงสวรรค์ 3,500 ก้อนนะครับศิลาสวงสวรรค์นี่คือของดีนะยิ่งเราแบบฟาร์ม rune เยอะๆตีบวก rune เยอะๆทำอัปเกรดตัวละคร monster เยอะๆศิลาสวงสวรรค์ยิ่งเปลืองยิ่งใช้เยอะนะครับโอเคแล้วทีนี้ การที่จะ craft item ตะกร้ากับข้าวกล่องเนี่ยมันก็จะต้องมีทรัพยากรที่เกี่ยวข้อง2อย่างนะครับก็คือตะกร้าเปล่าๆเนี่ยนะครับกับดอกไม้นะครับไปดูดอกไม้ก่อนนะครับดอกไม้เนี่ยจะได้จากกิจกรรมที่ชื่อส่งดอกไม้แทนใจนะครับผมเนี่ยวิธีการเข้าร่วมก็คือเคลียร์วิถีการเติบโตนะครับก็คือไอ้ dungeon rune dungeon EXP dungeon อุปกรณ์3อันนั้นนั่นแหละนะครับทุกๆ6ครั้งนะครับคุณจะได้รับดอกไม้200ดอกแล้วก็สามารถทำซ้ำได้5ครั้งต่อวันเท่ากับว่าคุณจะได้ดอกไม้วันหนึ่งเนี่ยก็คือ 1,000 เนาะครั้งละ205ครั้งนะครับเก็บดอกไม้ได้วันละ 1,000 จากนั้นเนี่ยพอได้ดอกไม้มาแล้วเนี่ยนะครับให้เราทำการส่งดอกไม้ไปให้เพื่อนๆในกิลด์ครับด้วยปุ่มนี้นะเนี่ย นะครับได้ดอกไม้ 1,000 เนี่ยแล้วก็ส่งดอกไม้ไปให้เพื่อนในกิลด์แล้วก็ในทางกลับกันนะครับในทางกลับกันเพื่อนๆในกิลด์ก็จะส่งดอกไม้มาให้เราแล้วเราก็จะรับได้เช่นกันแต่ว่าเราสามารถรับได้สูงสุดต่อวันก็คือ 1,000 ดอกเหมือนกันนะครับส่งได้เก็บได้สูงสุด 1,000 ดอกส่งได้ 1,000 ดอกนะครับแล้วก็รับได้ 1,000 ดอกนะครับประมาณนี้นะครับพอได้ดอกไม้มานะครับก็ เป็นนี่เนาะทรัพยากรในการ craft ซึ่งไอ้ตะกร้าเนี่ยมันต้องใช้ 1,500 แต่ว่าไอ้ข้าวกล่องเนี่ยมันใช้แค่700นะครับต่อมานะครับอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องการนะครับก็คือตะกร้านะครับตะกร้าเนี่ยมันคือนี่นะครับกิจกรรมปิกนิกวาวุ่นรับใบไม้ผลิช่องแรกเนี่ยจะได้ตะกร้านะครับ2อันนะครับผมซึ่งวิธีการทำตอนแรกผมก็งงอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้รู้แล้วเพราะทำเสร็จไปแล้วนะครับก็คือมันให้เราใส่ monster ตัวนี้ครับ Elemental ธาตุน้ำครับใส่ monster ตัวนี้ลงไปเล่น dungeon วิธีการเติบโตอันไหนก็ได้ครับ แค่ครั้งเดียวนะครับผ่านเลยคุณก็จะได้รับของรางวัลของวันนี้นะครับก็คือตะกร้า2ใบส่วนของรางวัลต่อๆจากนี้ไปเนี่ยวันที่2วันที่3วันที่4วันที่5วันที่6วันที่7นะครับ7วันเนี่ยมันไม่ได้บอกนะครับว่าจะได้ของรางวัลเป็นอะไรแต่ผมคิดว่ายังไงเดี๋ยวเราก็ มันบอกเฉลยมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราก็ทำทุกวันนั่นแหละวันนี้ผมได้ดอกไม้มา 1,406 เนาะแล้วก็ได้ตะกร้ามา2แล้วนะครับก็พอเก็บสะสมของพวกนี้จนครบแล้วก็มาเลือก craft เอานะครับว่าจะ craft อะไรเท่าที่ผมดูนะครับไม่มี limit สูงสุด นะครับอย่างเช่นอันเนี้ยเนี่ยคัมภีร์เวทมนต์5ม้วน rune ตำนาน1ชิ้นอุปกรณ์ไล่มนต์10ชิ้นเนี่ยไม่ได้มี limit ว่าจะ craft ได้สูงสุดกี่อันนะครับแต่ไอ้ข้าวกล่องปิกนิกนี่ก็ไม่ได้มี limit นะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องเลือกเองนะครับว่าเราจะเอาอะไรเท่าไหร่ดี แต่ว่าถ้าถามผมและให้ผมเลือกให้ ผมก็คิดว่ามีตะกร้าเท่าไหร่ ก็ craft ตะกร้าปิกนิกไป ให้สุด แล้วที่เหลือค่อยมาลงเข้ากล่องดีกว่า อันนี้ถ้าถามผมนะ เพราะว่าเราอยากได้ใบกาชาเนาะ หลักๆผมโฟกัสใบกาชา ไอ้พวกทรัพยากรอื่นๆเนี้ยโอเค มันก็ทำให้เราพัฒนาตัวละครได้เร็วนั่นแหละ เพียงแต่ว่า ใบกาชามันก็เร้าใจกว่านะครับ ก็คือไอ้กล่องปิกนิกเนี่ยวันนี้ผมได้ 2 ใบ ผมคิดว่าตลอดนี้อาจจะได้ 14 ใบก็ได้นะครับ มี 7 วันเนาะ ถ้าสมมตินะครับ ได้วันละ2นะครับ ก็เท่ากับว่าได้ตะกร้า 14 ใบ ตะกร้า 14 ใบก็ craft ไปปิกนิก 14 ใบ แล้วเศษดอกไม้นะครับ เหลือเท่าไหร่ก็มาลงเข้ากล่อง แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ต้องการไอ้คัมภีร์เวทมนต์5มนต์อะไรนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับ ก็มาลงเข้ากล่องรัวๆก็ได้ เอาลมหายใจ เอาศิลาสวงสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ เรา detail ไม่ครบเมื่อสักครู่นี้ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าคุณจะได้รับดอกไม้ฤดูใบไม้ผลิเมื่อกำจัดสัตว์ประหลาดขุดแร่แล้วก็รวบรวมนะครับ โอเค ไม่ได้พูดถึงการตกปลาเนาะ เพราะฉะนั้นก็ปล่อยบอร์ดตีมอนนะครับ ดอกไม้ drop เยอะๆนะครับ แล้วก็ใครถนัดขุดแร่รวบรวมอะไรก็จัดไป ประมาณนี้นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็คือกิจกรรมข้าวกล่องปิกนิกใบไม้ผลินะครับ